God dag สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะคะ Begeistret for นะคะ เวลาที่เราจะใช้นะคะ เราปลื้มในอะไรนะคะ คนสัตว์สิ่งของอะไรได้หมดเลยนะคะ สมมติเราคุยกันกับหมอ เอ้ย กับเพื่อนเรื่องหมอ ซึ่งเราก็รู้จักหมอคนนี้ด้วย แต่ว่าเพื่อนปลื้มมากเลยหมอคนนี้เก่งอะไรเงี้ย เราก็พูดบอกไว้ว่า Nei, jeg er ikke så begeistret for den legen som du snakket om. แล้วฉันไม่ปลื้มมาหมอคนที่เธอพูดถึงเมื่อกี้ไม่ไม่ <laughs> Jeg er begeistret for sjokoladepudding โอ้ยฉันรู้สึกปลื้มอะชอบมากเลยช็อกโกแลตช็อกโกแลตพุดดิ้งใช่ไหมคะแบบนี้นะคะ Jeg er ikke så begeistret for อ่ะดูตัวนี้อ่ะตัวนี้ Tran ตัวนี้ Denne tranen, nei, jeg er ikke så begeistret for det เพราะเวลาดื่มแล้วมันแบบ เลี่ยนๆปาก <laughs> บอกไม่ถูกใช่ไหมคะ Men jeg er begeistret for her den Omega Life 3 som jeg spiser nå. Jeg syns det er veldig lett å ta i bare to soft gels. Sånn. Ferdig. เนี่ยค่ะ Jeg er begeistret for. อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ